ผลไม้รสเปรี้ยวที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะ นั่นก็คือมะขามค่ะ มะขามเป็นไม้เขตร้อนที่มีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกา แถบประเทศซูดานค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะได้มีการนำเข้ามาค่ะ ในแถบประเทศเขตร้อนของเอเชีย แล้วก็ประเทศแถบละตินอเมริกานะคะ ปัจจุบันนี้จะมีมากในประเทศเม็กซิโกค่ะ ชื่อของมะขามนะคะมีเรียกแตกต่างกันตามภาคค่ะ เรียกมะขามไทยในภาคกลางนะคะ ขามในภาคใต้ค่ะ ตะลูบในโคราช ม่วงโคลังนะคะ กะเหรี่ยงกาญจนบุรีค่ะ อัมเบียนเขมรจังหวัดสุราษฎร์นะคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำว่า tamarind ค่ะ ซึ่งมาจากภาษาอาหรับนะคะ มะขามเนี่ยเป็นพันไม้มงคลพระราชทานค่ะ แล้วก็เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยค่ะ มะขามในประเทศไทยเนี่ยจะมีสองแบบนะคะ ก็คือมะขามเปรี้ยวแล้วก็มะขามหวานค่ะ โดยมะขามหวานเนี่ยจะมีหลากหลายพันธุ์เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์น้ำผึ้ง อินทผลัม หมื่นจม สีทอง บางครั้งนะคะก็เรียกมะขามตามลักษณะของฝักค่ะ เช่น มะขามขี้แมวคือมะขามฝักกลมนะคะ มะขามกระดานก็คือมะขามฝักแบนค่ะ มะขามข้อเดียวก็คือมะขามที่ฝักมีข้อเดียวออกกลมป้อมค่ะ มะขามเนี่ยเป็นไม้ยืนต้นนะคะ ขนาดกลางจนถึงขนาดใหญ่ค่ะ แตกกิ่งก้านสาขามาก ไม่มีหนาม เปลือกต้นขรุขระและหนา ใบสีน้ำตาลอ่อนเป็นใบประกอบนะคะ แล้วก็ใบเล็กค่ะ ออกตามกิ่งก้านใบเป็นใบคู่ ใบย่อยเนี่ยเป็นรูปขอบขนานค่ะ และตัวมะขามนะคะ ก็มีผลนะคะ ฝักอ่อนเป็นสีเขียวเปลือกอมเทา สีน้ำตาลเกรียม เนื้อในก็ติดกับเปลือกนะคะ เมื่อแก่เนี่ย ฝักก็จะเปลี่ยนเป็นเปลือกแข็งกรอบหักง่ายค่ะ มีสีน้ำตาล เนื้อในก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลหุ้มเมล็ด เนื้อมีรสเปรี้ยวหรือหวานนะคะ แล้วแต่พันธุ์เลยค่ะ ซึ่งฝักฝักหนึ่งนะคะจะมีหุ้มเมล็ดนะคะ ประมาณ สามถึงสิบสอง เมล็ดค่ะ เมล็ดแก่ก็จะแบนและเป็นมันนะคะ แล้วก็มีสีน้ำตาลค่ะ ใบของมะขามเนี่ยแบ่งออกเป็นส่วนประกอบของแบบใบแบบขนนกนะคะ แล้วก็ใบย่อยค่ะ มีความแตกต่างกันค่ะ และถ้าเกิดว่าบางคนก็นำใบยอดมะขามอ่อนเนี่ยนะคะ มาทำแกงได้ด้วยค่ะ ตามความเชื่อตำรับพรหมชาติฉบับหลวงนะคะ ถือว่ามะขามเป็นไม้มงคลค่ะ ซึ่งควรปลูกนะคะ ไว้ในทิศตะวันตกของบ้านค่ะ เพื่อป้องกันสิ่งไม่ดี ผีร้ายไม่ให้มาก้ำกลายนะคะ อีกทั้งต้นมะขามเนี่ยยังเป็นต้นไม้ที่มีชื่อเป็นมงคลนามค่ะ กล่าวคือว่าทำให้มีคนเกรงขามด้วยนะคะ สำหรับประโยชน์ของมะขามนี่นะคะ ช่วยแก้ท้องผูกค่ะ คนไหนที่ท้องผูกนะคะ ถ่ายไม่ออกก็ให้ใช้เนื้อฝักแก่นะคะ หรือว่ามะขามเปียกอะค่ะ ทานนะคะ ก็คือไปต้มเป็นน้ำมะขามก็ได้ค่ะ แล้วบางทีก็อาจจะใช้เอาไปทำแกงส้มก็ได้นะคะ นี่ก็ช่วยเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ยังช่วย ขับเสมหะเสลดติดคอค่ะ แล้วก็สามารถนะคะ เอามากินเล่นๆนะคะ หรือว่าทำขนมได้หลากหลายค่ะ แล้วแต่คนเลยนะคะ ว่าจะมีสูตรยังไงค่ะ และส่วนใหญ่เราจะเห็นเลยว่ามะขามนี่นะคะ สามารถทำเมนูอาหารไทยนะคะ ได้มากมายค่ะ เป็นส่วนประกอบที่เรียกว่าสำคัญ ไม่ว่าจะทำต้มยำแกงป่าน้ำพริกตาแดงเนี่ยค่ะ ทำได้หมดเลยค่ะ สรรพคุณของมะขามนะคะ ก็คือมะขามเนี่ยช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกายด้วยสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ แล้วก็ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใสด้วยวิตามินซีนะคะ และก็ยังช่วยจะชะลอวัยลดการเกิดริ้วรอยแห่งวัย แคลเซียมจากมะขามนี้จะช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงนะคะ มะขามมีธาตุเหล็กแล้วก็มีส่วนช่วยในการสร้างเม็ดเลือด สามารถใช้มะขามในการทำทรีทเมนต์โดยการนำมาขัดนะคะ ตามซอกข้อพับค่ะ ก็จะช่วยลดรอยคล้ำลงได้ค่ะ บางคนก็จะนำมะขามเปียกนะคะ ไปแช่น้ำค่ะ ลอกใยออกแล้วก็มาถูตัวเบาๆนะคะ จะช่วยทำให้ผิวหนังชุ่มชื่นได้ตลอดทั้งวัน แล้วก็ช่วยลด แบคทีเรียได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ สังเกตนะคะว่าปัจจุบันนี้ค่ะจะมีผลิตภัณฑ์นะคะที่นำสมุนไพรธรรมชาติอย่างเช่นมะขามเนี่ยค่ะมาเป็นส่วนผสม ไม่ว่าจะเป็นสบู่ เกลือขัดผิว แชมพูสระผมก็สามารถนำมะขามมาเป็นส่วนประกอบได้ค่ะ และถ้าเกิดว่าคนไหนที่ต้องการให้ผิวพรรณดูสดใสกระชับนะคะ ก็นำมะขามเปียกกับดินสอพองมาผสมค่ะ แล้วก็มาพอกหน้าทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วก็ล้างออกแค่นี้นะคะ ก็จะได้ผิวหน้าที่ดูกระชับสดใสแล้วก็สะอาดยิ่งขึ้นค่ะ บางคนก็จะใช้สูตรนะคะ โดยการที่นำมะขามเปียกเนี่ยค่ะ ไปผสมกับน้ำอุ่นแล้วก็นมสดมาพอกผิวค่ะ จะช่วยให้ผิวหนังที่มีรอยดำคล้ำเนี่ยกลับมาขาวสดใสแล้วก็นุ่มนวลยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ดื่มกาแฟหรือว่าสูบบุหรี่เป็นประจำค่ะ ให้นำเนื้อมะขามมาถูฟันเป็นประจำนะคะ ก็จะช่วยขจัดคราบสกปรกบริเวณฟันออกได้ค่ะ ทำเป็นน้ำยาอาบน้ำได้นะคะ ก็คือนำใบมะขามนะคะ ไปต้มในน้ำเดือดค่ะ แล้วก็เคี่ยวประมาณ สามสิบ นาที จากนั้นก็ปล่อยให้เย็นแล้วก็นำมาอาบค่ะ ก็จะช่วยให้ผิวพรรณดีขึ้น รักษาผดผื่นคันตามร่างกายแล้วก็ผิวหนังได้นะคะ มะขามมีวิตามิน เอ ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงและรักษาสายตา ช่วยลดความร้อนในร่างกายได้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับคนที่ท้องผูกนะคะ ก็สามารถใช้เนื้อมะขามเปียกค่ะ มาจิ้มกับเกลือรับประทานได้ หรือว่าจะใส่เกลือแล้วก็เติมน้ำคั้นเป็นน้ำดื่มก็ได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ตัวมะขามเองค่ะ ยังอุดมไปด้วยกรดอินทรีย์ ซึ่งมีคุณสมบัติในการช่วยชำระล้างความสกปรกในรูขุมขน แล้วก็ขจัดความมันบนผิวหนังได้อย่างดีค่ะ จึงมีการทำสบู่มะขามนะคะ ให้เราอะค่ะได้สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นค่ะ ประโยชน์ของมะขามเนี่ยมีมากมายหลายๆอย่างเลยนะคะ คุณสามารถใช้มะขามในการที่จะรักษาร่างกายให้สมดุลได้ค่ะ แต่ต้องทานในปริมาณที่พอดีนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าทานมากเกินไปก็อาจจะทำให้ท้องเสียได้ค่ะ นอกจากผลของมะขามนะคะ รากมะขามก็ยังมีส่วนในการที่แก้อาการท้องร่วง สมานแผล รักษาโรคงูสวัดได้ด้วยค่ะ ส่วนเปลือกลำต้นของมะขามก็ช่วยแก้ไข้ตัวร้อนได้นะคะ แกนของต้นมะขามเนี่ยสามารถรักษาฝีในมดลูก ช่วยขับโลหิตค่ะ และนะคะเป็นยาชักมดลูกให้เข้าอู่ได้ อันนี้ต้องไปดูในส่วนผสมของเอ่อแพทย์แผนไทยนะคะ ซึ่งเขาก็คงจะต้องมีบอกไว้ค่ะว่าต้องมีส่วนผสมอะไรบ้างค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลเชิงลึกที่ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมกันนะคะ มาที่ใบสดของมะขามค่ะ ใช้เป็นยาถ่ายยาระบายขับลมในลำไส้ ช่วยรักษาอาการหวัด อาการไอ ช่วยรักษาโรคบิด แล้วก็มีคุณสมบัติสามารถใช้เป็นยาหยอดตา รักษาเยื่อตาอักเสบ แก้อาการตามัว และตัวใบมะขามนะคะ ยังสามารถไปต้มกับสมุนไพรอื่นๆค่ะ ใช้อาบน้ำหลังคลอด แล้วก็มีคุณสมบัติในการช่วยฟอกเลือดค่ะ ซึ่งประโยชน์ของมันนะคะมากมายมากเลยค่ะ และตัวเปลือกเองนะคะ อย่าทิ้งค่ะ สามารถมาใช้รักษาแผลสด แผลไฟลวก แผลเบาหวาน ถอนพิษได้ค่ะ และก็ช่วยสมานแผลที่ช่องปาก คอลิ้น และตามร่างกายค่ะ ดอกสดของมะขามเนี่ยสามารถใช้เป็นยาลดความดันโลหิตสูงได้นะคะ เรียกว่าประโยชน์มากมายค่ะ แล้วก็คุณค่าทางโภชนาการของมะขามดิบนะคะ หนึ่งร้อย กรัม ให้พลังงาน สองร้อยสามสิบเก้า กิโลแคลอรี่ มีเส้นใย ไขมัน โปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี หก บี เก้า โอ้ มากมายเลยค่ะ เรียกว่าประโยชน์ของมะขามนะคะ มากมาย คุณสามารถหาติดไว้ในตู้เย็นได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ สวัสดีค่ะ